สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ตอนนี้เราอยู่สถานีคูคตครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอาคารจอดรถและจอดนะครับ ว่ามันต้องออกทางออก เนี่ย ถ้าไปอาคารจอดรถและจอดก็ให้พอลง พอลงมาก็ให้เดินไปทางขวานะครับ
เพราะว่าถ้าออกไปทางซ้ายกดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาคารจอดรถและจรที่สถานีแยกคปอครับ ถ้าใครที่นั่งรถไฟฟ้ามาก็ให้ออกไปทางทิศเหนือนะครับ หรือไม่ก็ดูป้าย อันนี้ก็คือแผนที่สถานีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
ตอนนี้อายุห้าสิบหกปีแล้วค่ะ แต่ก่อนฝ้านะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาเดินดู Sky Walk สถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศทางด้านทิศเหนือ
นั่งรถไฟฟ้าเลย Sky Walk ยาวอะไรอย่างเงี้ย
คลิปพาชม Sky Walk ทางด้านทิศเหนือก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดู Sky Walk สถานีโรงพยาบาลภูมิพลฝั่งทิศใต้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Sky Walk ด้านนี้สามารถไปที่ไหนได้บ้าง
อันนี้คือทางเข้าโรงพยาบาลนะ
มืด
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
วันนี้ผมจะพามาดูสถานีเซนต์นะครับ เมื่อก่อนใครที่จะไปแถวอาคาร เอ เอส หรือตึก A หุ่นยนต์นั่นก็ต้องลงสถานีนี้ครับ หรือไม่ก็ลง สุรศักดิ์แต่ว่า
กูเต่าเลย